Hello student สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาสอบปลายภาคแล้วนะคะ เราจะได้ขึ้นป.1 แล้วนะคะ ตอนนี้ครูจอยก็อยากมันให้เด็กๆ ฝึกทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ลูกตั้งแต่เทอมหนึ่งเลยนะคะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกสะกดคำนะคะ แล้วก็อยู่บ้านนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ อย่าเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันค่ะครูจอยมีเกม หาภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์มาให้เล่นกันนะคะเด็กๆ อันนี้เป็นเกมที่วัดเชาวปัญญาของหนูด้วยนะคะ มาลองดูกันค่ะว่าเราจะรู้หรือเปล่าว่าที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละตัวเนี่ยคือที่ไหนนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวอะไรคะลูก ปลา ปลาภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ใช่แล้วเก่งมากเลย fish ปลานะคะ F I S H fish แปลว่าปลา ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆถูกต้องค่ะ มีคนตอบถูกด้วยปลาอาศัยอยู่ในน้ำนั่นเอง ที่อยู่อาศัยของเขาก็คือในอ่างน้ำตรงนี้เลย มาดูตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้คือกระรอกนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นกระรอกไหมคะ กระรอกอาศัยที่ไหนคะลูก บนต้นไม้ใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ กระรอกอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะทำรังทำโพรงอยู่บนต้นไม้นะคะ มาดูตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้คือ บีผึ้งนั่นเองไหนสะกดบีผึ้งให้ครูจอยฟังหน่อยสิคะ B E E B แปลว่าผึ้งนะคะผึ้งอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆผึ้งก็ต้องอาศัยอยู่ที่รังของผึ้งนะคะ รังของผึ้งนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นนะคะ ต้องรีบวิ่งหนีเลยนะคะ แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ นกค่ะ bird นกค่ะ มาสะกดกันก่อน B I R D bird แปลว่า นกนะคะ bird ก็นกค่ะ ก็อาศัยอยู่ที่รังของเขานะคะ เป็นบ้านของนกตรงนี้เลยนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวอะไรนะ บ้านไหนเลี้ยงบ้างเอ่ย สุนัขนั่นเอง สุนัขภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะลูก ถูกต้อง D O G dog แปลว่า สุนัขนะคะ บ้านของน้องหมาก็อยู่ตรงนี้เลย เก่งมากๆค่ะ เล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันนะคะ มาทบทวนกันนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะที่หนูได้เรียนรู้กันไปนะคะ เราต้องหมั่นทบทวนฝึกฝนบ่อยๆนะคะคำว่าสัตว์ภาษาอังกฤษก็คือ animal นะมีเด็กๆบางคนตอบได้แล้ว สัตว์ภาษาอังกฤษคือ animal มาสะกดพร้อมกันกับครูจอยนะคะ A N I M A L S animals แปลว่า สัตว์นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ช่วยคุณครูจอยตอบดังๆเลย ตัวแรกเลยค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะลูก แม่วัวนั่นเอง แม่วัวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า cow cow C O W cow แปลว่า แม่วัว แม่วัวให้อะไรกับเราคะลูก ให้นมใช่ไหมคะ ให้นมกับเรานะคะ ต่อมาตัวอะไรคะ เอ๊ะตัวอะไรนะ เสือนั่นเอง เสือภาษาอังกฤษออกเสียงว่า tiger อีกครั้งนะคะ tiger มาสะกดพร้อมกันนะคะลูก T I G E R tiger แปลว่า เสือ อีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรนะ นกใช่ไหมคะ นกออกเสียงยังไงคะเด็กๆ bird นกนะคะ B I R D bird แปลว่า นก มาดูอีก3ตัวค่ะ ตัวแรกคือตัวอะไรคะตัวนี้ สุนัขนั่นเอง เด็กๆคนไหนตอบได้บ้าง สุนัขออกเสียงยังไงนะ ใช่แล้ว dog นะคะ D O G dog แปลว่า สุนัขนะคะ ตัวต่อมาค่ะ น้องแมวของเรา น้องแมวของเราออกเสียงว่า cat cat เก่งมากเลย C A T cat แปลว่า แมวนะคะ และตัวต่อมาค่ะม้านั่นเองม้าออกเสียงว่า horse H O R S E horse แปลว่าม้า มาดูตัวต่อมากันดีฝ่าค่ะ ช่วยคุณครูจอยตอบดังๆด้วยนะคะลูก มาดูตัวแรกเลย ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวอะไรคะ สิงโตนั่นเอง สิงโตออกเสียงว่า lion สะกดพร้อมกันนะคะ L I O N lion แปลว่า สิงโต ตัวต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะลูก หมีนั่นเองหมีนะคะ ออกเสียงว่ายังไงนะ ใช่แล้วเก่งมากๆเลย bear B E A R bear แปลว่าหมี ตัวนี้ล่ะคะน่ารักเชียวตัวอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เคยเห็นในการ์ตูนใช่ไหมคะ เขาก็คือเจ้าแรคคูนนั่นเอง มาสะกดพร้อมกันนะคะ R A C O O N raccoon มาดูอีก3ตัวค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะลูก น้องหมู น่ารักไหมเอ่ย น่ารักใช่ไหมคะ ออกเสียงว่ายังไงนะ Pig นะคะ P I G pig แปลว่า หมูนะคะ ตัวนี้ล่ะคะลูก หมาป่าใช่ไหมคะ W O L F wolf แปลว่า หมาป่า และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้คือ นกฮูก คอนกฮูกตาโตนั่นเอง ภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า O O W L O แปลว่า นกฮูกนะคะ เด็กๆก็หมั่นฝึกฝนหมั่นท่องบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะครูจอยมีภาพของอะไรเอ่ย เด็กๆลองทายสิ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เด็กๆทราบไหมคะ คืออะไรคะ คือผิวหนังของสัตว์ชนิดไหนคะลูก ลองตอบคุณครูจอยสิคะ ใครรู้บ้าง มีเด็กๆตอบถูกแล้ว ผิวของตัวอะไรคะลูก Elephant นั่นเอง ผิวของช้างนะคะ เวลาผิวจริงๆ มองใกล้ๆ จะมีลักษณะแบบนี้เลย มีลักษณะที่ขรุขระนะคะ ผิวเขาจะไม่เรียบเนียนนะคะ จะมีสีดำอมน้ำตาล แล้วก็มีริ้วรอยแบบนี้นะคะ อันนี้คือผิวหนังของ Elephant หรือว่าช้างนะคะ มาดูอีกตัวค่ะ ตัวอะไรคะลูก เต่าใช่ไหมคะ รู้จักเต่าใช่ไหมคะ เคยเห็นเต่าไหมลูก เต่าเขาก็จะมีกระดองนะคะ เป็นสัตว์สี่เท้านะคะ ครึ่งบกครึ่งน้ำ สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ กระดองของเขาก็จะมีลักษณะที่แข็งมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆพร้อมทำแบบฝึกหัดแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ เด็กๆหยิบเล่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มที่ 6 ขึ้นมานะคะลูก หยิบขึ้นมารอไว้ได้เลยนะคะ และเปิดไปที่หน้าที่ 5 ค่ะ วันนี้คุณครูจอยจะให้เด็กๆทำอะไรนะ เปิดเจอหรือยังเอ่ยหน้าที่ 5 นะคะ เดี๋ยวครูจอยจะอ่านคำสั่งให้ฟังนะคะ สัตว์แต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร เขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพลักษณะผิวตัวของสัตว์ที่กำหนดให้นะคะ มีสัตว์มาทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะลูก มีตัวที่ 1 ก็คือน้องหมานะคะ ตัวที่ 2 ช้าง ตัวที่ 3 ยีราฟ ตัวที่ 4 นกพิราบนะคะลูก ตัวที่ 5 ปลาทอง และตัวที่ 6 ก็คือเต่านะคะ แล้วเราก็มาดูรูปผิวหนังด้านล่างนะคะเด็กๆ ลองทายดูสิคะว่า ผิวหนังของรูปที่ 1 คือรูปของตัวอะไรคะ ใครทราบแล้วบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ ผิวของน้องหมานั่นเอง เราก็เขียนเลข1ลงไปเลยแบบนี้นะคะ มาดูข้อที่2ค่ะ สีส้มๆ เอ๊ะ ผิวหนังของตัวอะไรสีส้มๆคะลูก ปลาทองใช่ไหมคะ ปลาทองคือหมายเลข 5 นะคะ หนูก็เขียนเลข 5 ลงมาแบบนี้นะคะ อีก 4 รูปนะคะทำด้วยตนเองนะคะ ลองสังเกตดีๆนะคะ ฝึกการสังเกตนะคะ และอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้าที่ 6 นะคะสำหรับหน้าที่ 6 นี้นะคะ สัตว์เคลื่อนที่อย่างไร เอ๊ะ สัตว์เคลื่อนที่อย่างไรนะ คุณครูจอยจะให้เด็กๆฟังข้อความและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่กำหนดนะคะ ข้อแรกเลยสีชมพูตรงนี้ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขาเดินหรือวิ่งคะ เด็กๆก็ดูนะคะ มีผีเสื้อ มีแมว มีปลา สัตว์ชนิดใดที่เคลื่อนที่ได้โดยใช้ขาเดินหรือวิ่งคะลูก ใช่แล้ว น้องแมว cat cat แมวนะคะ ใช้ขาเดินหรือวิ่งนะคะ ต่อมาค่ะ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ปีกบินคะเด็กๆ ตัวไหนเอ่ยใช้ปีกบิน นกนั่นเอง ถูกต้องค่ะ เราก็วงกลมแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งข้อค่ะ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ครีบว่ายน้ำคะลูก ตัวอะไรคะ แม่วัว ปลา หรือว่าไก่คะ ใช้ครีบในการว่ายน้ำ ปลาใช่ไหมคะ ถูกต้องเก่งมากๆเลย และด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนำภาพสัตว์มาติดในช่องสี่เหลี่ยมนะลูก แล้วเขียนคำใต้ภาพว่าสัตว์เคลื่อนที่ด้วยวิธีใดนะคะครูจอยเอาปลามาแล้วกันครูจอยวาดรูปปลาแล้วนะคะ แล้วคุณครูจอยก็เขียนว่าเคลื่อนที่โดยการว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆก็อาจจะวาดรูปอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนว่าสัตว์ชนิดนี้เคลื่อนที่ด้วยวิธีใดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้เราได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์เรื่องสัตว์เลย เรียนรู้เรื่องผิวหนังของสัตว์นะคะ ว่าแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรรวมถึงการเคลื่อนที่ของสัตว์ด้วยนะคะ วันนี้ก็จบบทเรียนไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ อยู่บ้านเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็หมั่นฝึกฝนทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ